ยินดีที่ไม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
รู้จัก เฮ้ยกล้องนี้บ้างดิ
เอาไปแล้วโพสก่อนโพสก่อน
เฮ้ยกล้องนี้กล้องเดียว
ก็ได้ก็ได้แต่โพสก่อน
โพสให้แล้วนะโพสให้แล้ว
ไม่จริง
จริงจริงจริง
ไม่เอาโทรศัพท์ไปซ่อนด้วย
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
หมายถึงว่า
ไปบอกเพื่อนให้อยู่เพจใบเฟิร์นเร็วมาไลฟ์เพจนี้มาดูที่เพจนี้ได้
ยิ่งกว่าไล่ที่อีกอะ
ทำไมอะทำไมแกล้งอ่ะ
ยึดที่
ไม่ทำไมมา แบตหมด
ไม่กดชาร์จ
ไม่มีไงให้กดอ่ะ
แบตหมดแล้วเหรอ
ไม่คุยแล้วพอ
แต่ลองดูเลยว่ามันเข้าป่ะไม่เข้า
เครียด
ดูยังไงให้มันเข้าหรือเปล่า
นั่นไง
มันก็ยังชาร์จได้อยู่เนี่ย
ก็ร้องเพลง
อย่าดึงเดี๋ยว
ไม่มีอารมณ์ร่วมเลย
ก็ไปอยู่
แล้วนี่ก็สนุกหมดทุกอันเลยจะไลฟ์ตัวไหนก็โอเคหมดเลย
ขอชื่อเพจใบเฟิร์นหน่อยได้ค่ะ NAMPRAW อ๋อ
ไม่ได้ โคตรโจรเลยหนูโดนปนจนค่ะ
ไม่ได้โจรปล้น
นี่ก็สนุกอะไรก็ไม่รู้ อาภากินเผื่อไปวาดอะไรข้างหลังนาง
เออเหมือนตัดอันเนี้ยคัดเลยแบบ
โอ้โห
เอ้ยสนุกว่าสนุกว่า
ตัดเลย
ฮะ
พูดอะไรนะ
ตามใครวะ เดี๋ยวเปิดก็ขึ้นมาบ้างดิ จะนั่งนิ่งทำไมนะ เออ เออ ล็อกด้วย กล้องเมื่อยแล้วเดี๋ยวดูแล้ว
เมื่อยดูจับแขน
แขนสั่นแขนสั่น
อย่า
นี่คือหมดแรงเลยนะถึงกรุงเทพแล้ว เพลินเพลินถือเพลิน
โอ๊ยตายลืมบอก พรุ่งนี้มีงานแถลงข่าวที่พารากอน แถลงข่าวมิสแกรนนี่ไม่ใช่มิสแกรนนี่เปลี่ยนแล้ว20 บาทยูเทิร์นไวหัวใจ return มากันด้วยนะที่พารากอน
อุ้ยฝนตกอ่ะ
มาด้วยนะ
มาด้วยนะ
ขับได้เปล่าพี่วอนอันน่ะมีไฟ
มาด้วยนะ
ด
อ่ะ
มาด้วียนะ
ได้ปะ
ไม่ใช่แล้ว
มดเราปิดไฟก่อนนี้
ไฟมันเดี๋ยวพวกมันขับไม่ได้เพราะฝนมันตก
อ๋อ
ฮะ
มดบอกขับได้
ไลฟ์เป่าหลับตาขับแล้ว
คุณมดเก่งมาก
มดบอกขับได้มดบอกมึง
ไม่หรอก
โอ้เสียงลมอย่างดังที
ตลาด ได้เพราะ
ดีเจคะเพลงค่ะช่วงค่ะ
คุณนี่ ก็ส่งน้องใหม่นี่เป็นแฟนคลับน้องใหม่ป่ะคะ
ไม่ดูคนอื่นอยู่ลูก
คนดีคะดีเจคะ
เอาเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรก็ได้ค่ะดีเจเอาสนุกสนุกอะ
สนุกมาก
หาเพจพี่เฟิร์นไม่เจอ
ยัง
นี่ไงลูก
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ
NAMPRAW โอเค
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะคุณ
กี่โมงคะ
ไม่
ประมาณบ่าย 3 โมงค่ะพรุ่งนี้
ทำอะไร
ถ้าเกิด
ไม่
ตามเพจตัวเล็กได้นะ
เกี่ยวกับเรา
เพจตัวเล็กที่
ใบเฟิร์นพิมพ์
อ่ะ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ
ชนก
ภาษาไทยภาษาอังกฤษลูกคนดี
ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยภาษาไทยดิ
B A ได้หมดเลยอ่ะ
อ่ะ
ลอง search ดู
ภาษาอังกฤษก็ได้
ยังบอกไม่ถูก
ใน IG มีใน IG มีไปดู
โอเค ไปดูในไอจีตัวเล็กได้เลย จะมีบอกไว้
ที่ไบโอก็เขียนไปเลยกดไปเลย ตรงนั้น
เข้าไบโออะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs>
เออ
ไม่ได้เหรอมันเลือกจากอะไรอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
เออ
เอาเพลงอะไรดีคะ
ไม่ได้ละยาก
ยากมากเลย ไม่ร้ายแล้วโอนปิด
โหทำไมอ่ะ
โดนบิน
โง่
หนูซื้อยอดคนดูเยอะๆ บางทีมันก็บล็อกนะไม่ให้ไลฟ์แล้ว พี่ว่าเป็นไป
แม่มาแม่มา
โดนลิขสิทธิ์
พี่ว่า อาจจะเป็นไปได้ลูก
เนี่ย น้ำเผาลิขสิทธิ์
ยังหาเพลงไม่เลิกเลยเนี่ย
เข้าใจ หมกมุ่นแหละ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ลูกทุ่งมาแล้ว
นี่ไงแดงซีฟู้ดไหม
ไม่เอาโอ้โหเจ้า
ยังไม่ได้กินอาหารทะเลเลย
กินแล้วก็ปวดหลัง
อันนั้นยังไม่ได้เลอออกเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้คุยงานอยู่
คุยงานอะไรกินกระจานเลอะเลย
กินตลอดเลยจานเลอะหมด
เหรอ ก็นึกว่าคุยงาน
เออก็รู้สึกว่าเขาคุยงานหรือเปล่าไม่คุย
เคี้ยวด้วย
ก็มื้อเย็นไม่เท่าไหร่แต่มื้อเที่ยงอ่ะที่สตูเสร็จแล้วระหว่างนั่งรถไปบ้านน้องใหม่ก็กินต่อเลยอีกทีหนึ่ง
มื้อเที่ยงนี่ไงมื้อ
เฟิร์นแกกินเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
พี่เฟิร์นกินเหรอ
แต่เข้าใจนะกำลังท้องกำลังไส้
เอาอีกแล้วเมื่อไหร่คลอดเดี๋ยวลูกหินเหรอ
หล่อนอะ
นี่พี่ก้าวกำลังมีนักแสดงใหม่นะคะใกล้จะคลอดแล้ว
อยู่เป็นโปรเจกต์อยู่ตอนนี้
ใกล้จะคลอดแล้ว
เดบิวต์อยู่
โอ้ยเมื่อย
ได้ ไอ้สักพักหนึ่งอ่ะสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่ง
แต่ก็หลายพักแล้วเหมือนกันกว่าจะมาเนี่ย นักแสดงใหม่กำลังจะคลอด
ง่วงยังคะอ้าว ยิ่งดึกยิ่งคึก
ง่วงยังคะเอา
ง่วงยังคะนี่หมายถึงว่าหนูง่วงแล้วพี่พอเถอะ
เธอดอกไหม
ไม่กี่โมงแล้วเนี่ย
เขาบอกให้ร้องเพลง Pineapple กันเนี่ย
อ๋อ ได
ให้เต้นกันหน่อยเร็วเร็วเร็วเต้นเร็ว
้ อุ้ย เดี๋ยวหาก่อนนะมันอยู่ไหนอะ
เปิดเร็ว เอ้า
รถไม่หนาวเหมือนกัน
โอ้ย
หาแอปเปิลเหรอ
รถหนาวต้องมีคนกอดสิ
อืมเพลงแอปเปิล
ลิงกอดหน่อยเร็ว
อุ้ย
ลิงกอดตาเล็กหน่อยตาเล็กหนาว
อุ้ยอะไรอ่ะ PPAP
มันไม่หนาวหรอก
เออมันไม่หนาวหรอกทำไมเรียกอย่างนั้นล่ะ
โอ้
กอดตาเล็กหน่อยตาเล็กหนาวฉันหนาว
พี่ชาย
อ๋อพี่ชายฉันหนาวอ๋อ
เดี๋ยวก่อนมีคนขับเราอ่ะ
เร็วแฮชแท็กจะได้ขึ้นอันดับหนึ่ง
มีคนขับเราอ่ะมีคนขับเรา
อุ้ยดูหัวใจเต็มเลย
มีคนขับเรา
เห็นไหมเห็นไหมหัวใจมาเต็มเลยเพราะว่าห่มผ้า
มีคนขับเรา
ฮะ
ผู้ชายคนนี้
เป็นโจร
เกลียด
มันโดนมาด้วย อ่ะมีใครลองคอเปล่า
ก็ถ้านานกว่านี้ก็ปิดไฟนอนเถอะดาวิจริง
เดี๋ยวฟังอะไรก่อนก็ได้ขั้นๆเข้าใจปะขั้นๆไปก่อนอย่างงี้
หาไม่เจอใช่ไหม
โหมาได้ละ
เออ
ppap.
ต้องไกลกว่านี้อีกหนึ่งเออ
โนบอก
I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen.
อ้าว
I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen.
ได้ปะ เป๊ะปะ
ผิดเยอะเลยแหละถ้าจะเอาความจริงอะ
ไม่ไปเลย
โอเคไหม พอใจยัง
ไม่พอใจตัวเห็นหน้าผากพี่อ่ะ
นี่ไม่ได้พูด
อ่ะอุ้ยพี่ก้าวเหม่งสวย
อ่ะ
มัวแต่อ่านพี่ก้าวแรงมากเลยเนาะ
พี่จิมอะนิ่งๆอะ
พี่จิมนิ่งๆนี่
พูดน้อยต่อยหนักแหละ
คิดอะไรกับพี่ก้าวว่าพี่
ผมเยอะไหนดูสิแม่ผมเยอะ
เป็นห่วงบุคลิกภาพ
โดนมุมกดด้วย
เออ
เออ
ร้ายที่สุด
ผมเยอะ
ร้ายที่สุดเลยอ่ะ
ผมเยอะ
เดินไปด้วย
ไม่ฝืนเลย
ตัวเล็กเหมือนกันเลย ยังไม่ได้เพลงเลย
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
อ๋อนี่ไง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 
โอ้ย
เมื่อยแล้วกู
นี่เลย
คนดูไม่เยอะเลยอ่ะวางนี่อุ้ยเพลงฉัน
อีกแล้วเกลียดเขาเกลียดความเพลงฉันอะ
อุ้ยตลอดเลยอ่ะ
เปลี่ยนเรื่องได้เลยอะ
อุ้ยตลอด
อุ้ยตรงกับบรรยากาศข้างหน้าตรงกับ
เอาดิเพลงฉันก็ไหนดิ
เท่าไหร่ละ
อ่า
เป็น MV
MV ก่อน MV ก่อน
เอมี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มึงนอนไปมึงนอนไป
โผล่มาด้วย
นอนไป
จังหวะดี
เดินอยู่กลางลม พัดชนโครงใหญ่
พอกัน
ปลิวลงลอยไปไกล คล้ายนกเลืองราง เดินต่อไปข้างลม
นี่ลิปซิงค์หรืออะไรเนี่ย
จะสู้ลิปซีแต่ว่าต้องร้องนำ ประตูรับหน่อย ได้ไหม
มันจะเล่ากันไปแล้ว
ถ้าเปิดรับหน่อยแล้วจะได้ใหม่ด้วยนะ ประตู เนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่ข้างนอกทำไมนะ ข้างนอก
ข้างนอกมันแน่นหนาว
มันแน่น เอาอีกแล้วเห็นไหม เปิดประตูรับหน่อย
อย่านะอย่านะอย่า
ได้ไหม
ได้ไหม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 
ปล่อยให้ฉันยืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน ฝ่าพายุฝ่าแดด จะมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอ
มืดไม่เห็น เอามานี่หัวหายออกไปซะ
เตี้ย
เตี้ย
หายรู้ว่ามัน
เปิดประตูให้ฉัน
ไประวังไลฟ์อยู่
ไม่มีอะไรค่ะ
ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครอง
มีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อน
ขออะไรอ่ะ
ขอตอบเพียงเล็ก
โหเล็กมาก
ที่จะพอสุขนอน
นักร้องน
ตื่นขึ้นมา
นำนักร้องด้วย
พร้อมจะจากไป
แล้วก็นี่คือไม่คืนโทรศัพท์จริงจังมากอะ
ยืนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ำอยู่กลางถนน
ข้างหน้า
ประตูไม่อีดอก อุ้ยโทษนะคะดาบผู้ช่วย ช่วยบังปันห้อง
แล้วเมื่อกี้กล้องอยู่ด้านนี้
ให้ทำไมอ่ะ
เบื่อชิบหายเลย
ข้างนอกมันทำไมหรอ
ข้างนอกมันเหน็บหนาว
อยากให้สระผมหน่อย
ขี้ดิ ไปขี้
เกเรมากเลย
รับหน่อยแล้วจะได้อะไร
ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่เอาเด็ก
ปล่อยให้ฉันยืน
มีเด็กนักเรียนดู
อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน
มีเด็กอยู่ ได้ไหมได้ไหมไปดิ
ฝากพายุฝ่าแดดลมฝนจะมาพบ
ปิดเอามาแล้วปิดแล้วไม่โพส ปิดแน่
ไม่จะดูคนคุยคอมเมนต์
คอมเมนต์
อย่าปล่อยให้ฉันรอ
ฝนตกค่ะ
ด้วยใจท้อและทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง
คอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง
อุ๊ย
ถ้าหากใจ
ใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครอง
คนดูอีกคนแล้วอ่ะ
มี
โอ้
เท่าเดิม
เจ้าของ
โหเยอะมากอ่ะ
อ่ะ เท่าเดิมอ่ะ
เขาเดิม
เท่าไหร่เท่าไหร่
9,000 กว่าแล้วอ่ะ
ไม่400
ขอสอบ
เอาโทรศัพท์คืนมา
ที่จะพอสุขนอน
อ้าวเสียงแมนจัง
จากไป
เอายังไง
เอาโทรศัพท์มาก่อน
ที่อยู่ดีนะอะไรไม่ได้นะ ไม่เพลงอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ
หนูมี
เสร็จสิ้นเหรอ
ไม่เอา
ร้องเพลงให้ฟังก่อน
อย่า
ร้องเพลงร้อง
ร้อง
เลย
เพลง
เพลงก่อน อ่ะแล้วนะปิดนะ
ขอโซเพียงเลย
ขอ
อ่ะปิดเพลงอ่ะ
ดูอีกคนแล้วอะ9,000 กว่าแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ฮันแน่
แขนตัวเล็กไม่หมด
พอนอนจะไปหาพี่ดาวิป้ายไฟพร้อมมากดีมากค่ะคนดี แต่เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย
ยัง
ไลฟ์อย่างเงี้ย คิดตังค์นะ
อะไรนะ
คีตัง
ขี้ตา ขี้ตาเยอะเหรอ
อุ้ยเพลงนี้
เปลี่ยนเรื่องไวจังเหนื่อยอ่ะ
เอามานี้เร็วตัวเล็กไม่เอาอุ๊ยเพลงอะไรวะ โอ๊ยปวดขี้อ่ะ
ส่ง
พอปมาอีกแล้ว
ในวันที่เธอเลิกไป ไม่เคยจะมีวี่แวว ใจแต่เจ็บอยู่แล้วที่เธอไป
เหมือนในมีสมัยก่อน
กับใครคนนั้น
อะไรวะ ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เขา
อ๋อยัง
นักร้องน
ให้เจอกับฉัน เธอยังทำอย่างนั้นเหมือนยิ่งเหยียบย่ำและซ้ำเติม
ไปขอเสียงหน่อยค่ะ
สงสารกันหน่อยได้ไหม ใจ มันรักอีกไม่ไหว เมื่อจะมีรักใหม่
ำ
ต้องพามาเจอ สงสารกันหน่อยได้ไหม สงสารฉันบ้างสิเธอ โปรดอย่ามาเจอ เธอ
คู่เคียงคนใหม่ อยากแกล้ง
มันจะโดนแกล้งไงไม่รู้ เฟิร์นมานั่งดีๆลูก
ได้ป่ะได้ป่ะ
โอเคนั่งได้
แล้วก็ไม่คืนโทรศัพท์จริงจังเลยนะซ่อน
เธอ จับมือเขาไป
พี่ก้าขอเล่นเกมหน่อย
เมื่อเธอ
เอามาเล่นเกมกันเอามาเล่นเกม
ไม่
สั่งมาให้เล่นเกมหน่อย
ไม่ไลฟ์หรอก
เลิกไลฟ์แล้วมันไม่มีอะไรโพสต์
เก่าๆมีใครเหลือ
ไม่มีไม่มีเขานั่งนั่งเขาพ่อ
เธอก็คนเหมือนกันเอาไม่รู้
ที่สวยไม่ดีเนี่ยดีเนี่ย
ยัง พอ
สะดุด
ไหม เท่าเธอต้องการ
ปิดไปเถอะถ้างั้นน่ะ
เทคนิคการร้องเพลงคือต้องอ้าปากกว้างๆแล้วเสียงมันจะออกมาเยอะๆไม่ได้เรียน
ก็จะออกมาก่อนนักร้อง
ไม่ได้เรียนแบบ Voice Project เลยต้องอ้าปากกว้างๆเสียงจะได้ออกมาเยอะๆดูนะ
อ่ะทำไม อ่ะทำไม
ทำไม
ทำไม
ต้องพามาเจอเห็นปะพออ้าปากแล้วเสียงมันจะออกดูนะ พออ้าปุ๊บเสียงมันจะออกตาม
เอาเปิดใส่ที่ตัวเองเลย
เห็นปะพออ้าปากเสียงถึงออก
ดีเลยไปสองจังหวะ
อยากเจอ คู่เคียงคนใหม่
ทำไมเจ็บคอจังเลยเนอะทำงานยังไม่เจ็บคอ
เพลงนี้มันเศร้าอ่ะ
ก็ใช่ไงเปิดเองด้วย มีคนทักมา อยู่ดีของเฟิร์นก็จาดำไป
สงสาร โถ โห คนดี
เป็นไรอ่ะ
ใจมันจะไลฟ์อีกไม่ไหวแล้วโดนยึด มันก็ห้องปกครอง
ทำไม
ทำไม ต้องพามาเจอ
สงสาร อู้หูสงสาร นี่คือกำลังหาเพลงอยู่เปล่า
ใช่ แต่ไม่รู้จะเพลงอะไรอ่ะ
ก็จบเพลงหนึ่งพอดีเลยหาเพลงอ่ะ
เพลงฝรั่งไหม
เดี๋ยวมันโดน
โดนลิขสิทธิ์
มันโดนไม่
อ๋อ
ไม่
คลิป
เดี๋ยวโดน
เอาบล็อก
มันจะไอ้นี่คลิปมันจะโดนลบ
เอาดิเป็นคนทำไมดิ
อ๋อ
เป็นคนทำไมคนมีเสน่ห์
คนอะไรดำดำ
คนอะไรดำดำคนทำไมคนทำไมคนอะไร
เกิดมาเป็นคนทำไม
ชื่อเพลงว่าอะไร
คนมีเสน่ห์
คนมีเสน่ห์ แต่ดูรวมแล้วมีเสน่ห์
เฮ้ยพี่ก้าวร้องเพราะ
เพราะอะไร
คุณบีสกาย น่ารักจังเลยพี่ก้าวร้องเพราะ
เขาฟังแค่แว่วๆหรือเปล่า
เพราะอะไรถึงร้อง <laughs> ไม่ใช่ หมดแรงแล้วเหรอครับเงียบกันเลย
หมดแรงดีเหนื่อย ชะ
เพลงอะไรอ่ะ
คนมีเสน่ห์ไง
เห็นไหม เราไม่ได้ฟังเหมือนกันพี่ก้าว
เราไม่รู้จักเลยอ่ะ
ดูเธอทำไมตัวเธอชิงดำดำ
จังดำด
โอ้แม่น้ำคำทำเป็นดินสอขนาด2 ปี
ตายละ
หน้าใจเธอดูเหมือนจะไม่มี
จอแบนอย่าง
นี่คือเพลงใคร
ำหมอเกาหลีก็ไม่รับทำต้นแคนก็
เพลงพี่ป้าง ก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไร
ขาโต
ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย
ไม่รู้น้ำหนักเท่าไร
กาชังให้ดูไหมนี่
ถ้าเอาเธอมาอยากมองแต่ละที่
ไม่เห็นจะมีอะไร
เอา
ลิงเก่งที่สุดในโลกเลย
มี
ลิงเก่งมากลิงตัวยาวมากเอื้อมถึงหน้ารถเลย
หล่อนเป็นไส้ศึก
ลิงเก่งที่สุดเลยอ่ะ
ลิง
ลิงเก่งที่สุดเลย
พี่ไหนวะ
เจอกันค่ะเพจใบเฟิร์นนะคะ
อ่า
ตอนแรกก็ไม่ได้อยากไลฟ์หรอกตอนนี้มันแพ้ไม่ได้แล้วแหละ
นี่ไม่ใช่เพจนิพนธ์อีกนะ
เมื่อกี้เข้าไปแล้ว
โอ้ยเราชอบเพลงนี้
ชอบมากันโอ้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 
โห โห
โอ้
ลิงชอบมันเปล่า
โอ้ โอ้
โหไม่เมื่อกี้เห็นแล้วเนี่ยเราช่วยไปนี้ เกือบเฉาะเข่าคนข้างๆ
ไม่ไหลเนี่ยพังหมดแล้ว
โอ้โห
ทำแบก แอมแบก
เดี๋ยวด้ามาลูก
ลิงเก่งมากค่ะ
เฮ้ยเวทมันท้อมันหยดมันย้อยมันเหนื่อยมันถอยมันเกลือและทรมาน มันทุกข์ทรมาน
ชดใช้ชีวิตไปกับความเหงาเป็นอย่างคนแพ้ไม่
เย้
เท่าไหร่
comeback 200ละ
ซื้อ
ทนไม่ไหว Get away get away get away get away เอ้า
เอาตั้งไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะกลัวโดนแย่งอีก
อย่า ละ อย่าเหี่ยวจนโตงต่างไม่เป็นปัง เราก็ไม่เมื่อยเลยเนอะ
เมื่อย
พี่ก้าวจะได้กล้ามแขนนะคะวันเนี้ย
ฮาย
ดีไหมคะ
อุ้ย606คนแล้วอ่ะ
600อ่ะ นี่เท่าไหร่อ่ะ
ง่วงแล้วว่าเมื่อยด้วย
โอเค น้อยใจ
ไปแล้วดีกว่า